แค่มีเธอคนเดียวข้างๆแค่มีเธอเท่านั้น นี่ไง วันนี้ไอ้จอร์ดมันพาเล่น EP 2 จัดไป ไม่วะ เนาะ แย่ แย่วะ แย่โพด ไปวันนี้เรามาเล่นกัน ต่อจาก EP ที่แล้วก็คือ EP 1 ก็คือ เราโหลดมา10มาเรามาต่อกัน หลังจากที่เมื่อวานผมก็ได้เข้ามาเล่นนิดหน่อยตอนเย็นวันนี้ ก็ได้เชลอันนี้มาอันนึง ใช่แล้วล่ะ ได้เชลมาอันนึง เปิดร้านกัน มีเงินอยู่76 บาท แต่ก็ต่อยอดได้เยอะอยู่นะ กลัวมันบั๊กอ่ะ กลัวของหาย เนี่ย กลัวของหายแบบตอนนั้น ตอนแรกอ่ะ <coughs> เอาไว้ที่เดิมก่อนแล้วกัน แป๊บนึงนะครับคุณลูกค้า <coughs> โอ้วันนี้ซื้อเยอะจังเลยไอ้หนุ่ม เอาไปเลยจ้า โอ้เค้กเติมเค้กก่อนเติมเค้กก่อน โอ้ หยิบอะไรไปวะเนี่ย <coughs> โอ้น้ำมันเอาหมดเลยเหรอตรงนั้นอ่ะ โอ้ ขอบคุณครับ เชิญโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ น้ำมันยังเหลือ ปังกาแฟ อยากหยิบออกจากเชลฟ์ตรงนี้ ถ้าตั้ง12กำไร4บาทเลยนะ4ดอลลาร์ โอเคครับขอบคุณครับ การน่าเช่นใหม่ครับ เล่นสัก วันละชั่วโมง โอเคครับขอบคุณครับ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็เป็นเกมขายของที่จริงน่าจะอัดเป็นคลิปมากกว่าแล้วก็ตัดมัน หลายช่องไป ที่ stream เพราะว่าก็อยากเห็นอีกมุมมองหนึ่ง เนี่ยคือ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งนั้น$1ไปเชิญขอบคุณครับขอบคุณครับ การน่าเชิญใหม่ครับผม อะไรนะอะไรขาดมั่ง <coughs> แต่ว่าผมปลดล็อกของได้หลายอย่างแล้วนะ เนี่ยปลดล็อกมาอีกแถวหนึ่ง จัดไป จัดไป จัดเลย เดี๋ยวนะ40 42ขอบคุณครับ สต็อกอะไรเยอะแยะ โอ้นี่คือเนื้อ สดใช่ไหม ไม่ใช่ ทูน่า ประมาณ10เลยโอ้10ก็มีคนซื้อ เยี่ยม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 เลย โอเคครับขอบคุณครับโอ้เพิ่งลงของเลยนะอันนี้นะเจ๊มันมาใหม่ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่เด้อ เดี๋ยวขอเติมของโอ้ไม่มีของผมอันนี้วางไว้ก่อน วันนี้ของใหม่อันนี้ของใหม่ ตั้งราคาก่อนเด้อ นี่อ่ะขาย7ไป7ไป$7โอ้ หนุ่ม ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่เด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาไปทิ้งเลยทิ้งอันนี้คืออะไร โอ้นูเทลล่านูเทลล่านี่ขายดี อาหารขายดีเลยสินค้าขายดีนะเนี่ยนูเทลล่า เนี่ยวางไว้เนี่ย ลูกอมก็ขายดีเด้อบอกไว้ก่อน แป๊บนึงนะลูกค้า นมนม นม นมเจ๊ต้องเดินมา หน้าเคร่งเครียดจัด โอ้ ซื้อไปฝากลูกเหรอครับน่ะ โอ้นูเทลล่าเราเพิ่งเติมเลยครับคุณลูกค้า ขอบคุณครับ เชิญเลยเจ๊เชิญเลยโอ้ มา ไปครับเชิญเชิญเชิญขอบคุณครับขอบคุณครับ ลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆ ใช่ ลูกค้าเข้าเรื่อยๆเลยโคตรตึงอ่ะ โอ้กดอันนี้ก็จะหมดเดี๋ยว ขอบคุณครับ ต้องสั่งอันนี้อีก เช้า ต้องสั่งอันนี้มาไหม น่าสน เดี๋ยวนะมีอะไรขาดอีกไหมดูสิ กินกิน โอ้กาแฟก็หมดแล้วตอนนี้ กาแฟก็หมด ถูกไหม กาแฟแป้ง ฟ้าไข่ กาแฟ แป้งฟ้าแล้วก็ไข่ จัดมา จัดมาเลยโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดไฟก่อนทุกคน เปิดไฟมาคิดเงิน โอ้40 40 13เชิญครับโอ้เจ๊โอ้โหเหมาไปทำอะไรอ่ะทำขนมขายแล้ว อะไรเนี่ย1 2ไปขอบคุณครับ โอ้ขนมเอาไปกินเล่นหวะเนี่ย เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยคุณลูกค้า โอ้เจ๊ยังมี ลูกค้าเข้าเรื่อยๆ ขอบคุณครับ ของสูงเป็นภูเขาเลย กาแฟเต็มเลย กาแฟเต็มเลยกาแฟเต็มเลย นี่อะไรไข่ไข่ ไข่วางเชลเลยไข่วางเชลเลย นี่ อันนี้ของใหม่นะเนี่ยวางข้างบนนี่คืออะไรอ่ะ แชมพูเหรออะไรอ่ะคืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันแต่โอ้นี่กระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่วางข้างบนเลย วางไป2อันด้วย เหี้ยวะ แป๊บนึงนะคุณลูกค้าผมขออยากตั้งราคา ขายที่6ดอลไป6ดอล กระดาษทิชชู่31 31อ่ะ35ไปกระดาษทิชชู่ กำไรเน้นๆนะบอกเลย ร้านเราจะมีของขายเรื่อยๆครับก็เชิญเลยครับเชิญเลย ตอน7ดอลนะครับลูกค้าเชิญครับโอ้เจ๊ซื้อกำไรแล้ว เยอะนะเนี่ย <coughs> เชิญครับเชิญเลยร้านยังไม่ปิดนะเดี๋ยวก็ปิดแล้วแต่ว่ามีแต่คนสุดท้าย เชิญเลยครับเชิญ เจเลเดอร์ โอ้ รอบๆดีกว่า หวานเจี๊ยบไปจบวันแรกจบวันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ไป let's go วันต่อไปดีกว่าต่อไป วันนี้เปิดร้านแต่เช้าเลย สิ อันนี้คืออะไร มีสเปนนี่ยังไม่เคยซื้อใช่ไหมซื้อทูน่ามาเติมด้วย จัดมา เลย จัดมาซื้อทูน่ามาเติม นี่ทำไมวางคนละชั้นแบบนั้น โอ้แย่ว่ะ มีสเปรย์ พริกไทยดำหรือเปล่าวะเนี่ย นี่น่าจะโกโก้ครันช์ โอ้ยนี่มีกรอบ แป้งแดงก็จะหมดคิดเงินกัน เชิญเลยครับเชิญเลย80ใช่ไหม80ขอบคุณครับ150 เซนไป เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยครับ$1นะ โอเคเดี๋ยวสั่งแป้งอันนี้ แป้งนี้ก็ขายดีนะเนี่ย วางเลยเจ๊วางเลย โอเคขอบคุณครับ วางเลยครับวางเลยวางเลย2 ดอลลาร์ไปเรียบร้อย ขนมปัง1อันนะครับทอน97ขอบคุณครับ เราจะมีอะไรขาดเหลือไหมแป้งยังมีนี่หว่าโอเคลืมดู โอ้ไข่ก็จะหมด เลย นม นม นมนมนม อร่อยเลย โอเคครับผมครับ นมหมูนะนมหมู ย่อย มีแค่นมกับไข่ ไข่แล้วก็นูเทลล่าใช่ไหม ขอบคุณครับไข่ ไข่ นูเทลล่า เค้กก็ได้ เอาโกโก้คันด้วย มันไม่สั่ง ปั๊บเรียบร้อยสั่งเลยเงินถึงนี่แหละเงินถึง โกโก้คันขายดีโกโก้คันขายดีมากๆ เรียบร้อย เค้กก็ขายดีนะเค้ก มันก่อนเอามันก่อน เทลล่านูเทลล่า วางเลยนูเทลล่าเอาไว้นี้ก่อน นี่อะไรไข่ ไข่อันนี้นม ใส่ตู้ไว้เลย โอ้แย่ว่ะ ใส่ตู้ไว้เลย เชิญเลยครับคุณลูกค้าเชิญครับ โอ้ โอ้ก็จะซื้อเยอะโพดเนาะเสียนี่ว่าเสีย โอ้92 บาท เต็มเต็มอ่ะเต็มเต็มเลย คือยังไง หักคะแนนกูหรอต่อยมันจะกลับมาซื้ออีกนะ มันตรงนี้มันคืออะไรวะ คือขนมปังใช่ไหมปกติ แต่มันมีอะไรที่แบบเรายังไม่ซื้ออีกไหมคน เอา product ไม่มี product ให้เราซื้อหรอ เอาปัก โอ้ ปัก เอา เยี่ยม บัก 86 เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลย เลือกเลยครับลูกค้าร้านเรามีแต่ของดีๆของใกล้หมดอายุเราก็ขายนะครับ เชิญเลยครับโอ้ซื้อไปให้ลูกหลานว่าวันนี้ โอเคครับผมครับ มันบั๊กแน่ๆเลยอ่ะ มันจะบั๊กพิมพ์อะไรไป มีอันไหนที่เรายังไม่ซื้อมาใส่ไหมอันนี้ไง มีอะไรอีกตัวสิ โอ้เอาไปขัดกระจกเจ๊ เฮ้ยทำไมมันเป็นราคานะอ้าวลืมตั้งโอ้ว่าแล้วลืมตั้ง อ่ะ7ไป 7ไปโอ้ยแล้วมีคนซื้อด้วยโอ้โห เอากระดาษทิชชู่ไปทำอะไรนะขัดบ้านเหรอ ซื้อเยอะขนาดนี้ นะครับ เชิญเลยแป๊บนึงนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมซื้อกระดาษทิชชู่มาไว้อีกก่อน นะ เชิญเลยครับเชิญเลยโอ้ไป สระผม อ๋อแชมพู เดี๋ยวซื้ออันนี้มาเติมมาเลยอะไรวะ อันนั้นแหละ กาแฟก็จะหมดกาแฟ ชู่กาแฟกระดาษทิชชู่ โอเค กาแฟกระดาษทิชชู่ ซื้อมาเลย ซื้อมาเลยซื้อมาเลย ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับผมโอกาสหน้าเชิญใหม่เด้อ ขออนุญาตเติมหมดเลย กาแฟก่อนเลย นี่คืออะไรนูเทลล่าเหรอ อันนี้นูเทลล่าใช่ไหม นูเทลล่าจริง ขอบคุณครับ เลือกเลยครับลูกค้าเลือกเลยเลือกเลย โอ้เนยถั่วใช่ไหมมันคือเนยถั่วแน่ๆเลย ครับ กระดาษทิชชู่เติมก่อนกระดาษทิชชู่เติมก่อน กระดาษทิชชู่ มีเจลล้างมือเจลล้างมือ เจลล้างมือตั้งตรงนี้เลย เจลล้างมือตั้งตรงนี้โอเค ได้ของมาใหม่ละ นี่ก็ขายอันละ6ไป กำไรหน่อยๆไม่ได้มาก นูเทลล่านูเทลล่าหมดแล้วโอเค เรียบร้อยไปปิดร้านวันนี้ ก็ต่อไป <coughs> กำไรวันนี้คือ420แป๊บนึงนะ เนี่ย ไปต่อไป โอ้ open เลย open โอ้ย นั่นแหละ จริงๆเรามีตังค์อยู่400เช็คสต็อกก่อนดีกว่า ก็มีอันนี้ก็มีนม นี่อันนั้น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  ไข่ก็มีอยู่โอเค โอเคครับกำลังมาครับ แบบนึงนะ นี่เลยจ่ายบิลก่อนวันนี้ยังไม่จ่ายบิล ค่าไฟ ไหนดูซิ selection เรียบร้อยปลดล็อกไปเลย คืออะไรอ่ะ อ๋อ มีประตูร้าน ใช่ไหม เออ ประตูร้าน เออ โอ้ไม่ใช่ ขยาย ขยายนี่ว่า ขยายเลย มันคือการขยายร้าน ขยายทำไมซิลกูโอเค เนาะ นี่นะคุณลูกค้า โอเค วางตรง นี้ปั๊บร้อย มาแล้วครับ ซุปเปอร์วอลมาร์ทเรียบร้อยครับผม เชิญครับ แดดนอนมาเลยครับ เชิญครับ เชิญ ขอบคุณครับ คำสั่งปิดของแทนเคคือ คำสั่งปิดเหรอ อะไรนะ P แล้วก็ขีด แล้วก็ stop ไง ใช้เหมือนกันเลยครับ ทำไมตัวเองเปิดเพลงเหรอ ทำไมไม่มานี่ดีกว่า หยุดได้ไหม หยุดไม่ได้แล้วก็จะตัดให้ เป็นอะไร หืม เป็นอะไรครับ
ถามไม่เฉยจะเอาไว้ปิดไงเวลาเปลี่ยนเพลงเผื่อแบบอยากฟังเพลงอื่น
อืม โอเคครับ
มันอะไรนะพิมพ์ไว้ให้หน่อยดิพิมพ์ในแชทให้หน่อยพิมพ์ในนั้นไว้ให้หน่อย พิมพ์ลิงก์ไว้ให้ก็ได้
อ้าว
อ้าว
เนี่ยนั่นนะคำสั่งอะไร
<laughs> โอเคโอเค
โอเคครับ
thank you ไปได้แล้ว
เอาก็คือแบบไล่กัน
ใช่ไล่เลย
อืม ไล่กัน
ก็ไปเล่นเกมไปซะ
โอเคเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ไม่ต้องไปแบบไปเลย
ทำไมอ่ะ
เอาก็ไปเล่นเกมก็ไปซะก็ไม่ได้ว่าอะไร
เป็นอะไรครับ
<laughs> ไม่ได้เป็นไร จะไปจะไปเล่นเกมก็ไปสิก็ อืม
ก็อืม
ไม่ก็ไม่มีอะไรไงก็ขอบคุณก็แค่ถามคำสั่งเฉย
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ๆไม่ต้องเดี๋ยวก็ได้ไปเล่นเลยไม่เป็นไร ไม่ได้ว่างคุยไงก็แบบไปเล่นเลย
ใครไม่ว่างคุย
นี่อ่ะไม่ว่างคุย
ตัวเองเหรอ
อืม
ทำอะไรอยู่ครับ
ทำใจ
ทำใจอะไร
จะไปทำอะไรกิน
ฮะ
จะไปทำอะไรกินก็เลยไม่ว่างคุยก็ไปเล่นเกมซะ
ทำอะไรกินอ่ะ ซื้ออะไรเอาแล้วเมื่อกี้ไปสนามบอลไม่ได้ซื้ออะไรกิน